สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้เราจะมาแก้ปัญหาห้องน้ำห้องนอนที่มีกลิ่นเหม็นอับนะคะ ให้กลับมาหอมสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ โดยใช้อุปกรณ์ที่มีในครัวเรือนของเรานะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่มีในครัวเรือนของเราก็อาจจะมีครบทุกครัวเรือนนะคะ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ จะเป็นกลิ่นไหนก็ได้นะคะ กลิ่นที่เราชอบนำมาทำนะคะ แล้วก็ฟองน้ำค่ะ แล้วก็ขวดน้ำนะคะ ขวดพลาสติกค่ะ สำหรับฟองน้ำนี้เราก็จะนำมาตัดนะคะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆพอประมาณค่ะ เพื่อให้ใส่ลงไปในขวดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เราใส่ฟองน้ำลงไปนี่ก็เพื่อต้องการให้ฟองน้ำดูดซับน้ำยาได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็เจาะรูขวดพลาสติกนะคะ พอประมาณค่ะ ถ้าใครมีที่เจาะรูโดยเฉพาะก็ยิ่งดีนะคะ จะทำให้รูนั้นสม่ำเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วก็นำเอาฟองน้ำนั้นใส่ลงไปในขวด แล้วก็เทน้ำยาลงไปนะคะ เทลงไปพอประมาณค่ะ ถ้าจะให้หอมมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะใส่หัวน้ำหอมลงไปด้วยนะคะสำหรับน้ำยาปรับผ้านุ่มนี้เราจะใส่กลิ่นไหนก็ได้นะคะ ตามใจชอบค่ะ หัวน้ำหอมนี้ก็ฉีดลงไปเพื่อจะได้มีกลิ่นหอมนานค่ะ แล้วก็นำไปเก็บไว้ในห้องที่เราต้องการค่ะ ในห้องน้ำห้องนอน กลิ่นก็จะออกมาหอมสดชื่นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ ขวดน้ำหอมที่เราทำนะคะ ให้เก็บไว้ในที่สูงให้พ้นมือเด็กสำหรับบ้านไหนที่มีเด็กซนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ